เริ่มเลยวันที่สองเริ่มค่ะ ก่อนเล่นเครื่องตัวนี้นะคะ ก็ยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงเนาะก่อนเล่นแล้วก็ขึ้นเล่นได้เลย อยากบอกว่าถ้าเล่นเป็นประจำทุกวันจะค่อยๆเพิ่มเลเวลขึ้นได้เรื่อยๆ เราจะเหนื่อยน้อยลง แต่สำหรับใครที่เพิ่งเล่นนะคะ จะรู้สึกเหนื่อยสักหน่อย ถ้าเกิดเล่นไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีสามารถพักได้เลยเนาะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่พักนานนะทุกคน พักแป๊บเดียวนะคะ พักแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นเล่นต่อเลย ยิ่งเล่นบ่อยๆ เล่นเยอะๆ ก็จะทำให้นานยิ่งขึ้น การหายใจก็ดีขึ้น ซ้ายขวาเท่ากับหนึ่งเก้าซ้ายขวาเท่ากับหนึ่งเก้าอ่ามันจะช่วยในเรื่องของก้นขากระชับ มันจะเกร็งเวลาเราเล่นเนาะ สังเกตว่าเวลาขึ้นเล่นให้งอเข่าเล็กน้อยค่ะ แล้วค่อยๆ ซ้ายขวาซ้ายขวาเหยียบขึ้นลง มันจะได้ตรงช่วงก้น ก้นเราต้นขา แล้วก็ขาด้านในก็ได้นะทุกคน เออ เล่นไปเล่นไปรู้สึกว่าตอนนี้คือสังเกตได้ว่าเวลาทาครีมที่ต้นขาแล้ว ขากระชับขึ้น โอ้ฉันก็ว่า โอ้สงสัยเป็นเพราะเครื่องนี้แน่ๆ รู้สึกเวลาทาครีมทาผิวคือต้นขาเป็นต้นขาโคนมากขึ้น คือจับไปแล้วเนื้อ ค่อนข้างกระชับนิดนึง คือไม่ถึงกับกระชับมากนะทุกคน แต่มันก็โอเคขึ้น โอ้ฉันปลาบปลื้มมาก เล่นเลยทุกคน